มันวาดภาพไว้แบบคิดว่ามันจะดี แต่ว่าพอเราไปลงแล้วเนี่ย มันไม่ได้เป็นแบบนั้น เราไปอยู่ในทำเลที่คนไม่เดินอ่ะ มันแน่นอนว่ายอดขายมันก็ไม่เกิด ณ ตอนนั้นน่ะ คือเราก็พยายามไปหาที่ขายที่ดี ไปลงอีเวนท์ที่เราขายได้ดีอะครับ จุดเปลี่ยนมันคือในวันที่คนเยอะแต่เราอะขายไม่ได้ แล้วพอดีตอนนั้นนะครับ ก็มีลูกค้านี่แหละเขามาเดินตลาดนี้แล้วเราเขาเห็นของเรา ก็น่าจะเป็นที่ลอฟที่แรก เขามาติดต่อบอกว่าเออน้องสนใจไปลงไหม เราก็เลย อืม ลองไปติดต่อเขาดูดีกว่า พอผ่านไปหลาย ๆ ปีอะครับ ในตัวผมอะผมรู้สึกว่าการลงห้างมันเริ่มอิ่มตัวครับ แล้วก็สภาพคล่องอะมันไม่ค่อยดีเหมือนที่เราคิดเอาไว้ คือตอนแรกเราคิดว่าเราคิดแบบสนุกสนุกง่าย ๆ ในบัญญัติยางที่ว่าสมมติว่าถ้าเราลงสิบสาขา เราน่าจะขายได้สาขาละสิบชิ้น มันน่าจะได้ร้อยชิ้นต่อวันอะไรแบบนี้ครับ คือแบบคิดเอาง่ายๆ ซึ่งตอนแรกอ่ะมันก็ได้ใกล้เคียงนะ แต่พอมันไปเรื่อยๆแล้วครับ คือเราอ่ะลืมไปคิดถึงลักษณะที่ว่าเราเอาของไปวางแล้วสินค้าถูกแกะถูกเปิดแพ็กเกจเสียของหายโดยขโมย ใช่แบบนี้ครับ คือมันเป็นทั้งการใช้เวลาทั้งเรื่องเอกสาร แล้วก็มันเป็นเรื่องของต้นทุนที่เราจะต้องไปเปลี่ยนไปแก้ไขแบบนี้ครับเรารู้สึกว่าเออมันไม่ใช่ที่ของเราที่เราจะสามารถยืนตรงนี้ได้ในระยะยาว เราก็ตัดสินใจกัดฟันออกเลย แล้วก็หันมาทำออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ